เดี๋ยวเรามารับประทานกันเลยค่ะ รสชาติจัดจ้านค่ะ นะคะอืม เป็นหมูกรอบน้ำปลานะคะเนี่ย อร่อยมาก ถ้าใครมาพิษณุโลกนะคะ อย่าลืมมาที่ร้านนายกะเพราจี๊ดจ๊าดนะคะ เปิดทุกวันค่ะ
ทุกวันเว
ร้านจะปิดหนึ่งสองสิบห้าสิบหกของทุกเดือน
อ๋อข้าวผัด
ข้าวผัดปู
ข้าวผัดปูนะคะ โดยที่เราไม่ใส่น้ำมันเนาะ
ใช่
ไม่ใส่น้ำมัน ว้าว
เอฟ ซี นายกะเพรา เชิญนะครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่าน ของทุกอย่างวันต่อวัน มีหลายอย่าง มีหมูกรอบทอดน้ำปลา เพราหมูกรอบผัดเผ็ดคั่วกลิ้ง ข้าวผัดปูข้าวผัดปลาทูข้าวผัดหมูกรอบเดี๋ยวสั้นๆนะจี๊ดสายจี๊ดพิดโลก ไปไปต้นงาน ทางบอลบอ ข้าวผัดหมูกรอบ
สวัสดีค่ะ พี่ปายนะคะ วันนี้พี่ปายก็อยู่ที่พิษณุโลกนะคะ ใครที่มาพิษณุโลกเนี่ยต้องมารับประทานร้านอาหารนายกระเพราจี๊ดจ๊าดนะคะ ซึ่งร้านแห่งนี้นะคะก็ขึ้นชื่อมากค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าที่นี่เขาขายอะไรกันบ้างค่ะ ไปเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าร้านของ นายกะเพราจี๊ดจ๊าดนะคะ นี่ กำลังผัดอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันนะคะ ก็จริงๆแล้วนะคะ วันนี้พี่ปายก็มาค่อนข้างสาย เพราะว่าติดธุระทำพาสปอร์ตอยู่ที่ ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลนะคะ ก็โชคดีนะคะ ก็คือเรามาตอนที่คนไม่เต็มร้าน ถ้าเกิดถ้ามาแล้วคนจะเยอะเนี่ยก็ฮะ
เอาแล้วยัง
นี่นะคะ โอ้ย
ตอนนี้ตอนหนับปลา คั่วกลิ้ง
ตอนนี้พ่อค้าทำเมนูอะไรคะเนี่ย
คั่วกลิ้งหมูกรอบ
คั่วกลิ้งหมูกรอบมาร้านนายกะเพราจี๊ดจ๊าดนะคะ
เสร็จแล้วนะจ๊ะ
เสร็จแล้วเร็วมากค่ะ
เอาพัด
ไม่ทราบร้านเปิดทุกวันไหมคะเนี่ย
ทุกวันครับ
ทุกวันเว
ร้านจะปิดหนึ่งสองสิบห้าสิบหกของทุกเดือน
อ๋อ แล้วเปิดตอนกี่โมงถึงกี่โมงคะเนี่ย
แปดโมงครึ่งถึงทุ่มครึ่งครับ
อ๋อแปดโมงครึ่งถึงทุ่มครึ่งอ่า ร้านตั้งอยู่ตรงไหนเอ่ย
ถนนชาญเวชกิจครับซอยสอง หลังสนามบินเก่าครับ
อ๋อค่ะ ไอ้นี่ทำข้าวผัด
ข้าวผัดปู
ข้าวผัดปูนะคะ โดยที่เราไม่ใส่น้ำมันเนาะ
ใช่
ไม่ใส่น้ำมัน ว้าว ดีมากเลยค่ะ เป็นข้าวผัดปูโดยที่ไม่ใส่น้ำมัน
ข้าวจะร่วนเป็นเม็ด
ถ้าจะร่วมเป็นเม็ด
ข้าวจะร่วนเป็นเม็ดไม่ติดกระทะ
เดี๋ยวเมนูถัดไปเป็นเมนูอะไรเอ่ย
ต้มจืดไข่น้ำครับ
ต้มจืดไข่น้ำ
ต้มจืดไข่น้ำ
ค่ะ วิธีการทำยุ่งยาก
ไข่น้ำนะครับไม่ใช่ไข่ในกะเพรา
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถ้วยที่เขาเตรียมเอาไว้นะคะเนี่ย นี่ก็เป็นอาหารที่เราสั่งมานะคะ เยอะมากเลยค่ะ เป็น signature ที่ร้านนะคะ เรามารับประทานกันเลยค่ะ
นะคะ
เหรอ
อืม
ทีเนี้ย
รสชาติจัดจ้านค่ะ
เหรอ อ๋อ
อันนี้นะคะ
เหรอ
อืม เป็นหมูกรอบน้ำปลานะคะเนี่ย รสชาติยอดเยี่ยมค่ะ อร่อยมาก ถ้าใครมาพิษณุโลกนะคะ อย่าลืมมาที่ร้านนายกะเพราจี๊ดจ๊าดนะคะ เปิดทุกวันค่ะ ก็ เดี๋ยวพี่ปายขออนุญาตทานก่อนนะคะ เกิดถ้าใครอยากจะมาที่นี่เนี่ย เดี๋ยวพี่ปายก็จะให้รายละเอียดนะคะ ใน Facebook แล้วก็พิกัดด้วยค่ะ เดี๋ยวขอทานก่อนค่ะ บ๊าย
ตอนนี้ได้หกสิบบาท
อาหารที่เราสั่งมานะคะ เยอะมากเลยค่ะ เป็น signature ที่ร้านนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะพี่ปายก็ได้รับประทานอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ถ้าสมมุติถ้าใคร เดินทางมาใน อำเภอเมืองพิษณุโลกนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาที่ร้านนายกะเพราจี๊ดจ๊าดได้ค่ะ รับรองว่าอาหารที่นี่เนี่ยอร่อยสมคำร่ำลือนะคะแต่ถ้าไงวันนี้เดี๋ยวพี่ปายขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องเกี่ยวกับ ประสบการณ์การทำงานเรื่องทางสายการบินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรีวิวร้านอาหารหรือว่า ร้านคาเฟ่หรือพาไปเที่ยวนะคะ คือช่องนี้มีครบทุกอย่างให้กับทุกท่านค่ะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย